สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เรามารีวิวกองทุนที่ชื่อว่า TCLOUD นะครับของ ทิสโก้ นะครับ TCLOUD นะครับมาจากเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Cloud Computing นะครับหรือว่าการประมวลผลบนก้อนเมฆฟังแล้วงง <laughs> ก็คือจริงๆเมื่อก่อน Cloud Computing นะครับอาจจะไม่ได้รับความ popular แบบนี้นะแต่มาวันนี้ทุกอย่างทุก service นะวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Netflix Google YouTube นะครับ Microsoft ต่างๆ มันขึ้นไปอยู่บน cloud หมดแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมอธิบายให้ฟังว่า cloud คืออะไรบ้าง แล้วมีประเภทอะไรบ้างนะครับไปติดตามกองทุนนี้กันนะครับสำหรับ TCLOUD นั่นเองนะครับโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญนะครับของกองทุนเปิด ทิสโก้ Cloud Computing Equity นะครับ จริงๆ เนี่ยคำนี้ผมยังสงสัยอยู่เพราะว่าจริงๆ ฝรั่งก็อ่านว่า equity นะครับ ตัว อี คิว ก็อ่านว่า X เนาะ equity นะครับ แต่ว่าบ้านเราพิมพ์ว่า equity ก็อ่านตามนี้ละกันนะครับ ทิสโก้ Cloud Computing นะครับ หรือ TCLOUD นั่นเองนะครับ หนังสือชี้ชวนฉบับนี้นะครับ อัปเดตล่าสุดในวันที่ หนึ่ง กันยายนปี หกสาม นั่นเองนะครับกองทุนรวมเป็นตราสารทุนแบบ feeder fund นะครับ คือหุ้นนะครับแล้วไป feed จากกองต่างประเทศนะครับ และกองทุนรวมนี้นะครับเป็นกองทุนรวมหมวดอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งมีความเสี่ยงต่างประเทศอันนี้แน่นอนนะครับเขามีการเขียนไว้แน่นอนนะครับว่ากระจุกตัวอยู่ในหมวดอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนะครับมีความเสี่ยงสูง ผู้ที่ลงทุนอาจจะสูญเงินลงทุนจำนวนมากได้นะครับ โอเค ลงมาดูกันครับว่าคุณกำลังจะลงทุนอะไรบ้างในกองทุนนี้นะครับ เขาบอกว่าลงทุนนะครับในหน่วยของกองทุนรวมที่ชื่อว่า Global X Cloud Computing นะครับ หรือว่า อี ที เอฟ นะครับ เป็น อี ที เอฟ กอง อี ที เอฟ ก็คือกองที่เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆ Index Fund หรือเป็นดัชนีนะครับ จริงๆในต่างประเทศมี Active Fund ด้วยนะ อี ที เอฟ นะครับก็จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ครับ นี่ชื่อตรงนี้เนาะ NASDAQ เป็นหนึ่งในตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกานะครับ ที่เน้นลงทุนในพวกที่เป็นบริษัทเป็นเอกชนที่เป็นไอทีเป็นหลักนะครับ เช่น Google Facebook นะครับ หรือว่าอย่างดังๆหลายเจ้าเลย Microsoft อะไรพวกนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้เนาะทั้งนั้นนะครับเขาก็บอกว่ามีวัตถุประสงค์ในการลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนของกองทุนนะครับให้ใกล้เคียงกับดัชนีของ ไอ เอ็น ดี เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ หรือ Index Global Cloud Computing ซึ่งเป็นดัชนีที่สะท้อนผลการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียนที่ได้รับผลประโยชน์จากการใช้เทคโนโลยี Cloud Computing โอเค เรามาตั้งประเด็นกันก่อน Cloud Computing คืออะไรนะครับ ขอพูดอย่างนี้ เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องมีคอมพิวเตอร์ พอเรามีคอมพิวเตอร์นะครับ คือคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานเนี่ย เราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์คืออะไรเซิร์ฟเวอร์ก็คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์อันนึงที่มีความสามารถเนี่ยสูงหน่อยนะครับ เราสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลาย ๆ อย่าง เช่นอะไรบ้างอีเมลเซิร์ฟเวอร์นะครับเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็คือเว็บไซต์ที่เราเข้านั่นแหละนะครับ หรือเป็น Database Server เป็น Security Server ต่าง ๆ นะครับ ซึ่งณวันนี้มันไม่ได้อยู่เขาเรียกว่า on premise นะครับ หรือว่าอยู่ข้างล่างอยู่บนดินอีกแล้ว มันย้ายไปอยู่บน cloud ครับ มันเปรียบเทียบว่าเราไปใช้งานอะไรก็ตามที่อยู่บนอากาศนะครับ นั่นหมายความว่าเราไม่ต้องเป็นเจ้าของนะครับ มันจะแปรเปลี่ยนจากการที่เราต้องไปซื้อของมาไว้อยู่ในบริษัทของเรา ซื้อของมาอยู่ในบ้านของเรานะครับ เปลี่ยนไปใช้ service นะครับ เรียกว่าเป็น service เราจ่ายเป็น subscription เอา ก็คือว่าจ่ายเป็นรายเดือน เป็นรายวัน เป็นรายปีแทนนะครับ ให้นึกภาพยังไงนะครับ เมื่อก่อนเราบอกว่าเราต้องไปซื้อ ซี ดี เพลงนะครับ หรือไปซื้อ ซี ดี หนัง มาดูใน home theater ที่บ้าน มาดูในเครื่องเล่น ดี วี ดี ที่บ้านอย่างนี้เรียก on premise คือเราไปซื้อมานะครับ ซื้อมาเป็นทรัพย์สินของเราแล้วเราใช้งาน แต่ณวันนี้เรามีสิ่งที่เรียกว่า Netflix นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้บริการบน Cloud Computing Netflix เป็นบริษัทที่ใช้ Cloud Computing หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราไปใช้ข้างบนตรงนั้นเราไม่ต้องมีเลยถูกป่ะ เราไม่ต้องมี Netflix อยู่ที่บ้าน สิ่งที่เรามีคือเราจ่ายรายเดือนให้กับเขานะครับ อะไรอีก Google ต่างๆ Google Form Google Map Google Sheet Google Doc นะครับ หรือถ้าเป็น Microsoft ก็เป็น Office สามหกห้า นะครับ ก็มีอะไรกับ Dropbox นะครับ มีพวก Share Drive ต่างๆ นะครับ ที่เราสามารถไปใช้ได้ หรือจะ Cloud Computing นะครับ มันยังมีอีกหลายประเภทเขาแบ่งย่อยไว้ให้เนาะพูดเกินไปแล้วนะครับ ลองดูข้างล่างหน่อย การให้บริการแบบ Software as a Service นะครับ Software as a Service เนี่ยให้นึกถึงพวกเมื่อกี้เลย Google Doc Google Form ต่างๆนะครับ คือมันเป็นซอฟต์แวร์ที่เราไปใช้งานได้ฟรีนะครับ หรือไม่ฟรีก็ได้ ถ้ามี Subscription ก็ได้นะครับ การบริการแบบ Platform as a Service พี เอ เอ เอส ย่อมาจาก Platform as a Service นะครับ Platform as a Service คืออะไร เช่นพวก Database Server หรือว่า Web Web Server ที่เราสามารถไปใช้งานได้ โดยที่เราเอาข้อมูลไปเฉยครับ เรากำลังจะเขียนเว็บเว็บหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเอ่อไม่แน่ใจว่าคนอื่นรู้จักพวก WordPress เนาะ WordPress ก็มองว่าเป็น Platform as a Service เหมือนกันนะครับ พวกนี้ก็คือว่าเขามีมี back end ไว้ให้หมดแล้ว มี Database มีหน้าเว็บ มีนู่นมีนี่ เราแค่เอาข้อมูลเราไปใส่ เราจัดการแค่คอนเทนต์นะครับ หรืออีกส่วนหนึ่งคือ ไอ เอ เอ เอส นะครับ การบริการโครงสร้างพื้นฐาน ให้นึกถึงอะไรเรื่องของระบบเครือข่าย network ครับ หรือเอาเซิร์ฟเวอร์ไปตั้งเองตามใจชอบนะครับ คนที่เมื่อก่อนเปิดเซิร์ฟเวอร์เกมนะ เซิร์ฟเวอร์แล็กออนไลน์นะครับ เซิร์ฟเวอร์โยกัง เซิร์ฟเวอร์คาบาวอะไรเงี้ย ที่เป็นเกมออนไลน์ของ เอเชียซอฟที่เรามักจะพูดว่ามันผิดกฎหมายเนี่ย เมื่อก่อนเราไปฝากไว้บน colo นะครับ ไอ เอ เอ เอส คล้ายๆ colo ครับ แต่ย้ายไปอยู่บน cloud แทน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ได้ทุกเรื่องเลย ด้านด้าน network ก็ได้ Security ก็ได้นะครับ หรือจะพวก Big Data ต่างๆ Hadoop Cloudera นะครับ เอาไปไว้อยู่บน ไอ เอ เอ เอส ก็ได้ ใครฟังณจุดจุดนี้ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ไม่เข้าใจที่ผมพูดเลยไม่เป็นไร ให้เข้าใจว่ามันคือเทคโนโลยี Cloud Computing คือการเช่าพื้นที่ที่อยู่บน Cloud แทนที่เราจะซื้อทรัพย์สินมาไว้เป็นของบริษัท แล้วต้องจ่ายเป็นเขาเรียกว่า เอ่อ capital expense นะครับหรือค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายเพื่อซื้อสินทรัพย์ เราจะแปลเปลี่ยนมาเป็น OPEX นะครับหรือ operating cost คือการค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ก็คือเราจ่ายเป็นรายเดือนหรือเป็นรายปีแทนนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนของบริษัทมันจะไม่จม เพราะเราไม่ต้องจ่ายล่วงหน้าไป ห้า ปี หก ปี สิบ ปีแล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มีอิทธิพลมากๆ แล้วก็บริษัทแรกนะครับที่เหมือนผลิต cloud ขึ้นมาก็คือ aws หรือว่า Amazon นะครับ Amazon ผลิตขึ้นมาเนี่ยเขาเพื่อจะลดปัญหานี้แหละครับว่าลูกค้าที่จะซื้อหนังสือเนาะเมื่อก่อน Amazon เขาขายตัวหนังสือนะครับหนังสือที่เขาขายอยู่บนเว็บ amazon dot com ของเขาเนี่ยคือลูกค้ามันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะต้องซื้อเซิร์ฟเวอร์ซื้อของเข้ามาเติมเรื่อยๆ แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่จบไม่สิ้นมันเพิ่มไม่หยุดเลย เขาเลยคิดไอ้ตัว Cloud Computing ที่เป็น private private ก็คือว่าส่วนตัวใช้แค่ Amazon อย่างเดียวนะครับ คิดขึ้นมาพอคิดขึ้นมาเสร็จแล้วมันดีมัน work มันโอเค เขาเลยเปิดมาเป็นคำว่า Public Cloud หรือว่า Cloud สาธารณะจนเป็น aws Amazon ดับเบิลยู เอส ณวันนี้ Amazon Web Service นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือที่มาเนาะที่มา แต่จริงๆก็อาจจะมีหลายเจ้าที่เราพูดว่ามันคือ private cloud นะครับ อย่างเช่น VMware ใครรู้จักเนาะ หรือจะมีอีกหลายเจ้าเลยครับที่เขาออกมาเป็น private cloud นะครับ โอเค ทีนี้เราจบไปเนาะ บริษัทที่เป็นเจ้าของหรือบริหารจัดการพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนี่ก็เกี่ยวนะครับ รวมถึง trust เพื่อการลงทุนใน REIT ที่เกี่ยวข้องกับศูนย์จัดเก็บข้อมูลหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า data center นะครับ แล้วก็ยังมีพวกผลิตหรือจัดจำหน่ายโครงสร้างพื้นฐานที่ใช้ในการประมวลผลข้อมูล หรืออุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันครอบคลุมมากๆเลยนะ ครอบคลุมสุดๆเลยนะครับ ลงทุนไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค ลงมาดูข้างล่าง กองทุนหลักจะใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการแบบเชิงรับครับ นี่เป็น passive นะครับ และเป็น Index fund นะครับ ในการสร้างผลตอบแทนของกองทุนนะครับล้อเลียนตัวนี้ครับ Index Global Cloud Computing นะ อย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็มีการลงทุนนะครับใน เอ ดี อาร์ American Depositary Receipt นะครับ คือตัวนี้มันก็เหมือนกับเป็นการลงทุนในทางต่างประเทศนะครับ ตัว global ไอตัว ดี อาร์ ก็เหมือนกันนะครับ มันสะท้อนเอ่อเรียกว่าการสะท้อนผลกำไรของการไปลงทุนเหมือนไปลงทุนในต่างประเทศนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ทีนี้นะครับเขาขอสงวนสิทธิ์ไว้ว่าตอนนี้เป็น feeder fund แต่ในอนาคตอาจจะขอเปลี่ยนเป็น fund of fund ก็ได้ feeder fund คือมีกองเดียว fund of fund คือมีหลายกองนะครับ แค่นั้นเองนะ กลยุทธ์ในการบริหารจัดการกองทุนพูดไปแล้วนะครับเขาเป็น passive management ทั้ง TCLOUD แล้วก็ Master Fund เลยนะครับ โอเค ถัดไปกองทุนรวมนี่เหมาะกับใครบ้าง หนึ่ง เข้าใจและสามารถยอมรับความเสี่ยงของการลงทุนในต่างประเทศได้ ซึ่งมันจะมีผลในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ อาจจะได้ผลกำไรหรือขาดทุนได้ อย่างที่สองครับ รับความผันผวนในด้านราคาของกองทุนที่เป็นหุ้นได้เนาะ เพราะไปลงทุนที่ต่างประเทศด้วย และลงทุนเป็นหุ้นด้วยนะครับ อย่างที่สามคือต้องสามารถลงทุนในระยะกลางถึงยาวได้ด้วยนะครับ คาดหวังผลตอบแทนในระยะยาวเนี่ยมากกว่าตราสารหนี้ทั่วไป อันที่สี่ ลงทุนเน้นในกลุ่มเทคโนโลยีล้วนๆนะครับ ต้องรับความเสี่ยงความผันผวนของการลงทุนในอุตสาหกรรมเดียวได้ด้วยนะครับ ไม่เหมาะกับคนที่ต้องการผลตอบแทนแน่นอน รักษาเงินต้นให้อยู่ครบไม่เหมาะแน่นอนนะครับ ลงไปอีก สิ่งสำคัญที่เขาเตือนไว้นะครับว่าลงในเทคโนโลยีหมวดเดียวนะมีความเสี่ยงนะนะครับกระจุกตัวอยู่ในอเมริกาด้วยนะให้เข้าใจก่อนนะครับเรื่องของการใช้สัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับ derivative เนาะก็ง่ายๆครับบริหารจัดการเพิ่มประสิทธิภาพตรงนี้นะครับให้สามารถลงทุนโดยจำนวนเงินที่น้อยแล้วก็สามารถที่จะลงทุนแทนที่จะไปลงทุนสินทรัพย์อ้างอิงจริงๆได้นะครับใช้พวกสัญญา swap future นะครับหรือ option ก็ตามนะบนสัญญา future อีกทีหนึ่งนะครับพวกนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะว่ามันคืออะไรแต่หลักๆก็คือว่าเราสัญญาไว้ครับว่าในอนาคตเราจะซื้อของด้วยราคาเท่านี้ณวันนี้นะครับนี่คือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็วัตถุประสงค์เพื่อป้องกันความเสี่ยงในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับโอเคลงมาต่ออาจจะมีการลงทุนนะครับในตราสารที่มีอันดับความน่าเชื่อถือเนี่ยต่ำกว่าที่สามารถลงทุนได้หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า non investment grade และ unrated ด้วยและ unlist ด้วยนะครับ unrated คือไม่มีการจัดอันดับส่วน unlist คือไม่ได้จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นะครับก็เพิ่มความเสี่ยงขึ้นมานะครับแต่ว่ามีหรือเปล่าเราไม่รู้เนาะแต่เขาบอกว่าอาจจะมีนะครับหลังจากนั้นนะครับก็บอกว่าในเรื่องของสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเพื่อป้องกันความเสี่ยงเนี่ยขึ้นเป็นดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนนะครับไม่ได้ระบุไว้ชัดเจนนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือว่าถ้ามีแนวโน้มว่าจะขายคืนหน่วยเกินสองในสามอาจจะใช้ดุลพินิจในการยกเลิกกองทุนได้นะครับในเรื่องของความเสี่ยงกันบ้างความเสี่ยงเป็นเจ็ดอันนี้แปลกใจไหมไม่แปลกเนาะเพราะว่ามันคือ sector fund นะครับ sector ก็จะอยู่ที่เจ็ดอยู่แล้วนะก็ปกติดีนะครับในเรื่องของความผันผวนของผลตอบแทนนะครับก็อยู่ที่มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคอันนี้สูงแล้วแปลว่ามีความผันผวนค่อนข้างหนักนะครับเรื่องของการกระจุกตัวในผู้ออกตราสารรวมนะครับไม่ค่อยกระจุกตัวนะแปลว่ากระจายตัวดีนะครับเรื่องของการกระจุกตัวหมวดอุตสาหกรรมแน่นอนล่ะครับเพราะว่าลงทุนในเทคโนโลยีล้วนๆนะครับเรื่องของรายรวมประเทศนะครับก็เนื่องจากมันไปลงอยู่ใน index ที่ผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นอเมริกาซะส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับความเสี่ยงของอัตราการแลกเปลี่ยนของค่าเงินเป็นดุลพินิจนะครับอย่างที่บอกไปแต่เขาบอกว่ากองทุนมีการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราการแลกเปลี่ยนเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดจริงๆก็ถือว่าป้องกันค่อนข้างเยอะนะครับก็ใช้ได้ครับผมว่าโอเคเลย โอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของทรัพย์สินกันบ้างว่าเขามีอะไรอยู่ในพอร์ตนะครับเอ่อ top สิบ holdings นะครับหรือว่าหุ้นสิบตัวนะครับโอ้ผมผ่านตาแล้วผมพูดได้เยอะพอสมควรนะครับ Zscaler นะครับ Zscaler เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับด้านเอ่อ ไอ ที Security ที่ผมรู้จักเนาะก็ทำในด้านของพวกเอ่อเขาเรียกว่าเป็น proxy นะครับ Web proxy นะครับมี Shopify นะครับมี Netflix อันนี้คุ้นเคยกันดีนะครับมี Logmail นะครับแล้วก็มี Digital Realty Trust นะครับแล้วก็มี Akamai Akamai นี่เป็นเทคโนโลยีที่เป็น Cloud ครับก็ใช้ในเรื่องของ ซี ดี เอ็น เนาะ Content Delivery นะครับก็คือว่าสมมุติว่าเรามีเว็บไซต์นะครับเอายกตัวอย่าง YouTube ก็ได้นะครับ YouTube เนี่ยคนดูทั่วโลกไหมใช่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่า YouTube คือของอเมริกาใช่ไหมถ้าเขาตั้งเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่อเมริกาเนี่ยคนไทยเวลาไปใช้งานเนี่ยมันจะรู้สึกว่าช้ามากเพราะมันต้องวิ่งข้ามทวีปข้ามประเทศไปหาอเมริกาเขาเลยมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า ซี ดี เอ็น คือการการกระจายที่ให้คอนเทนต์เนี่ยไปอยู่ในทุกๆที่ทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมี hub อยู่ที่ไทยแปลว่าเราก็สามารถดาวน์โหลดคอนเทนต์ YouTube จากที่ไทยได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรียกว่า latency หรือความเอ่อความความหน่วงเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับนี่ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ออกมาเนาะที่ทีนี้ก็มี Coupa นะครับมีเอ่อ Everbridge นะครับมี Paycom นะครับแล้วก็ Twilio นะครับก็มีหลายอันรู้จักหลายอันไม่รู้จักนะครับลงมาครับกลุ่มใหญ่ๆของ Subsector เนาะก็จะเป็นแอปพลิเคชันซะส่วนใหญ่ Internet Service นะครับกับ Infrastructure อยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี System Software อีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมี Lead ที่เป็น Data Center อยู่ เจ็ด มี Movie Entertainment ก็พวก Netflix เนาะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มี Internet Direct Marketing Retail อีกประมาณ สี่ ที่เหลือก็เป็นพวก Hardware Software นะครับอเมริกาล่อไป แปดสิบเจ็ด ครับแคนาดา ห้า นิวซีแลนด์ สาม แล้วก็จีนอีก สามจุดสี่ นะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับสัดส่วนนะครับ ลงมาในเรื่องของค่าธรรมเนียมเพดานสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ เก็บจริงอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สามเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์ โอ้โหทศนิยมหลายตำแหน่งมากๆนะครับถามว่าแพงไหม ส่วนตัวว่าเอ่อมันเป็น passive เนาะมันก็ถือว่าแพงนะครับถ้าเป็น passive แต่ก็มันเออมันก็จะพูดยากเนาะเพราะว่ากองอื่นๆไม่ค่อยลงตัวนี้เลยผมไม่ค่อยผ่านตาเลยนะครับเรื่องของ Cloud Computing ถือว่าน่าจะเป็นตัวแรกของประเทศไทยไหมคิดว่าใช่นะครับลงมายังมีค่าธรรมเนียมการขายและรับซื้อคืนอีกด้วยนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับอีก ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับตอนซื้อโดน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนขายโดนอีก ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็เรียกว่าได้เก็บค่าธรรมเนียมแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยพอสมควรนะครับลงมาต่อลงมาต่อนะครับลงมาต่อข้างล่างในเรื่องของผลการดำเนินงานนะครับดัชนีชี้วัดของเขานะครับก็ผลการดำเนินงานของกองทุนหลักนะครับเป็น benchmark นะแล้วก็ปรับในเรื่องของค่าเงินนะครับทีนี้ลงมาดูนะครับว่าย้อนหลังเป็นยังไงกันบ้างตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมานะครับก็มันวิ่งตามดัชนีค่อนข้างดีครับนะอันนี้คือสองอันนี้คือดัชนีและก็ผลตอบแทนนะครับต่างกันแบบ ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอะนะครับถือว่าเรียกว่าเอ่อ ที อี เนาะ tracking error นะครับสมมุติว่าตรงนี้คือดัชนีใช่ไหมแล้วของเราวิ่งได้ประมาณนี้ส่วนต่างตรงนี้เราเรียกว่า tracking นะครับ tracking error นะครับ tracking error คือการบอกว่าเฮ้ยเราแตกต่างจากตัว benchmark มากน้อยขนาดไหนน้อยมากๆครับถือว่ายอดเยี่ยมนะครับยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีอื่นๆอีกด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับผลการดำเนินงานของ global cloud computing นะครับเมื่อกี้ของข้างบนมีไหมเอ่ย ไม่มีเนาะคนอื่นไม่มี นะครับ ลงมาดูข้างล่างนิดหนึ่งนะ ก็อันนี้ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมานะครับ ที่อยากให้เห็นก็คือว่าเอ่อ Fund เอ็น เอ วี ทำได้ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งหก นะครับ แล้วก็ดัชนีทำได้ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดสี่ เห็นไหมว่าต่างกันนิดเดียวน้อยมากๆนะครับ โอเค ถือว่าใช้ได้นะภาพรวมนะครับ โอเค ข้อมูลอื่นๆกันบ้างนะครับ ข้อมูลอื่นๆคือไม่มีการจ่ายปันผลนะ แล้วก็กองนี้เพิ่งจัดตั้งมาเดือนกรกฎาคมนะครับ ปีนี้เองเนาะปี หกสาม นะครับ การซื้อการขายครับ สามารถซื้อได้ แปดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามทั้งซื้อทั้งขายเนาะ ขั้นต่ำนะครับ หนึ่งพัน บาท ครั้งถัดไป หนึ่งพัน บาท แต่เวลาขายไม่มีกำหนดเลยครับ ยอดขั้นต่ำก็ไม่มีกำหนดนะครับ รับเงินค่าขายคืนเป็น ห้า วันทำการ ขายวันจันทร์นี้ได้รับเงินจันทร์หน้านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นบัญชีของ ทิสโก้ เองจะได้ สี่ วันทำการนะครับ นี่คือรายละเอียดครับของ TCLOUD นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกราฟนิดหนึ่งว่าในช่วงประมาณสัก สอง เดือนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโอเค อันนี้คือหน้าตานะครับว่ากราฟมันเนี่ยไม่มีเลยเพราะมันเพิ่งผ่าน สอง เดือนนะครับ เอากราฟ week มาให้ดูนะครับ ก็แนวโน้มเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ ลองดูกราฟ day ดีกว่านะ ดูยากๆนะครับ เพราะข้อมูลไม่ค่อยมีนะ ก็ภาพรวมนะครับ ก็มีการขึ้นไปได้เยอะ แล้วก็มีช่วงที่ตลาด NASDAQ ทิ้งตัวลงมานะครับ ทำให้ภาพรวมเนี่ยตั้งแต่เปิด สิบ บาทมานะครับ ตอนนี้จุดสูงสุดขึ้นไปอยู่ประมาณเกือบเกือบสิบสอง บาทละ สิบเอ็ดบาทแปดสิบ นะครับ แล้วก็ลงมาอยู่ที่ประมาณเอ่อสิบ บาทสี่นะครับ ภาพรวมตอนนี้ถามว่ามองยังไง ผมมองว่า เอ็ม เอ ซี ดี มันทำท่าตัดเหมือนจะขึ้นได้นะนะครับ ส่วนตรงเนี้ยเอ่อมันอยู่ตรงกลางนะครับสำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ คือกลางๆทั้งคู่พูดยากนะครับ แต่ถ้าเกิดถามผม ผมมองว่าเอ่อตลาด NASDAQ เองเป็นตลาดที่มันขึ้นไม่หยุดแล้วก็ทำ New High ไปแล้วด้วยนะครับ คือการลงทุนในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็เน้นอเมริกาเนี่ย มันก็ต้องอ้างอิงจากหุ้นที่อยู่ใน NASDAQ แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีปัจจัยที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของการเลือกตั้งปลายปีนี้นะครับ ก็ต้องใช้ดุลพินิจครับว่าเราจะเข้าตอนนี้หรือจะรอไปก่อนคือใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยผมว่าไม่ควรเนาะ เพราะว่ามีความผันผวนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็รวมถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นปลายปีคือเรื่องของเนี่ยเดือนอีกสองเดือนเนาะ ก็จะมีการเลือกตั้งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับสำหรับใครที่รับความเสี่ยงได้ต่ำ แต่ใครรับความเสี่ยงได้สูงผมว่าเป็นโอกาสที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะ เพราะราคามันหนีจาก ไอ พี โอ มานิดเดียวเองนะครับ ก็สามารถที่จะเริ่มต้นลงทุนได้นะสำหรับความคิดผมนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ TCLOUD นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ TCLOUD นะครับ เป็นกองทุนที่มาทางด้านอุตสาหกรรมเทคโนโลยี โดยเน้น sector ที่เป็น Cloud Computing ล้วนๆนะครับ ก็ส่วนตัวถ้าเกิดดูจาก Performance แล้วเนี่ยเขาเป็น Passive ที่วิ่งตามดัชนีค่อนข้างดีนะครับ แล้วผลตอบแทนดูน่าสนใจดี ช่วงที่ผ่านมาครับตลาด NASDAQ อย่างที่ให้ดูกราฟไปว่ามันมีการปรับตัวลดลงนะทำให้กองทุน TCLOUD เนี่ยปรับตัวลดลงมาด้วยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมองว่ามันเป็น Mega Trend ไหม มันเป็นเทรนด์ที่สามารถโตได้ในอนาคตไหมครับสำหรับการที่เป็น Cloud Computing ถ้าทุกคนเห็นตรงกันว่า Cloud Computing หรือเทคโนโลยีต้องอยู่ต่อ เราก็สามารถลงทุนได้ แต่ก็เน้นย้ำครับ เนื่องจาก character ของกองทุนนี้คือความผันผวนที่สูง เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วมันมีการกระจุกตัวอยู่ในอุตสาหกรรม และประเทศสหรัฐอเมริกาค่อนข้างเยอะ ผมให้คำแนะนำว่าควรจะกระจายการลงทุนให้ดี และการกระจายราคาก็ให้ทำด้วย นั่นก็คือการพยายาม ดี ซี เอ ก็ได้นะครับ หรือว่าใครที่แม่นหน่อย จับจังหวะตลาดก็ได้ครับ แต่ใช้พวก เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ หรือ อี เอ็ม เอ ในการช่วยหาจุดเข้าซื้อ ใครไม่รู้ก็ลองไปดูนะครับ นี่นี่นี่ปักไว้ให้นะครับ สามารถไปดูได้พวกคลิปพวกนี้นะ ก็ไปดูครับว่าเราจะหาจุดเข้าซื้อตรงไหนที่มันจะดูปลอดภัยนะครับ ประมาณนี้สำหรับ TCLOUD นะครับ เป็นกองทุนที่คนขอเข้ามาเยอะมากจริงๆ ขอตั้งแต่ช่วง ไอ พี โอ แล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากมันไม่มีกราฟไม่มีข้อมูลใดๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเอามาพูดอะไรได้มากน้อยขนาดไหน แต่ว่าตอนนี้อัปเดตล่าสุดมันก็เดือนนี้แล้วนะครับ กันยายน มันเลยทำให้ข้อมูลมันมากขึ้น แล้วก็สามารถอธิบายได้เต็มขึ้นนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆในที่เป็นนักลงทุนเนี่ยช่วยคัดเลือกกองทุนได้นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปอะตอมไดอารี่การเงินขอลาไปก่อน สวัสดีครับ